ไอ้ยันนี่มันอื่นครับมันติดเซิร์ฟเดิมครับ
พี่อันอยู่ร้านพี่เล่นปืนอะไร เอาปืนอย่างเดียว
ปืนอะไรไม่อยากเล่นปืนอะไร
เอาแล้วพี่บอมแล้วพี่บอมเจอ
พี่บอมชวนไปแท็กอ่ะ
เอาดีจะไม่เสร็จเลยเหรอ
อืม
อันนี้เล่นอยู่ตรงไหนกันนะพี่
หน้าเมืองเลยครับหน้าโพส ใช่เป็นชุดรองชุดที่พี่บอมอยู่แหละ ไม่น่าจะมี กูอยากใส่หัวเนี่ย มันดูเป็นไก่ดิ เซิร์ฟ17ครับ อย่ายิงมันนะอย่ายิงมันนะ เยอะเปล่าพี่ แล้วบอกบ้านแทงให้แก MHI เห็นที่อะไรเนี่ย ข้างบนน่ะ จะตายจะตายเจ็บเจ็บพี่เต๋า เออกำลังไปพี่กำลังไปรอแป๊บรอแป๊บ หลังไหนเข้าวะพี่ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ตายตายหนึ่ง ฮันนี่หนีอะไรพี่ฮันนี่อยู่ที่เอ็มเนี่ย พี่เต๋าพี่อ่านผมเก็บเซตพี่เล่นก่อนนะ พี่เต๋าถอยมา โอ้ยจะตาย จะตายพี่เต๋า เอ้ยพี่เต๋าจะตายเฮียหิวของเกินไปพี่เต๋าเก็บมาเก็บมา พี่เต๋าเข้าด้านในพี่เล่นด้านในเดี๋ยวผมเล่นด้านหน้าให้ พี่เต๋าเล่นในนะเดี๋ยวผมเล่นหน้าให้ ตายหนึ่งพี่ ผมไม่ปาดนะ ไม่ปาดไม่ปาดไม่ปาด ไม่เป็นไรพี่ พี่เต๋าพี่เต๋าไม่ต้องพี่มันจะยิงผมก่อน โอเคพี่โอเค ตายหนึ่งพี่เต๋าตายหนึ่ง ไม่รู้อ่ะพี่ ตายหนึ่งพี่อัน
ไม่ได้ว่ะเข้าไม่ได้
ตายหนึ่งพี่อัน
ได้ไม่ได้
ตายหนึ่งพี่อัน หมด เห็นแล้วพี่แป๊บนึง
ของแล้วพี่ไปอ่ะ
ไม่ดิดพี่ไม่ดิดดิดไม่ได้พี่ต้องรีบเติมอ่ะ เยอะจัดเลยพี่ดูดิ
พี่ลงไปของแตกเยอะยัง
อยู่ไหนอะ
มันมีคนเข้าไปไม้สร้างไหม
ปากกาเติมแล้วตอนนี้
เยอะ
ผมดิดไม่ได้พี่ตอนเนี้ย พี่บอมดูอยู่ไหมพี่บอม พี่บอม เอ้ยจะตายจะตายโอ้โห แล้วกันงั้นอ่ะ ไปไม่ได้หรอพี่มันมาแล้ว
ตำรวจแม่งก็ดัก
มันดักเกิดเหี้ย มันดักเลยเข้าไม่ได้
ผมเสี่ยงดิสเลยไหมพี่
ต้องเสียได้
เนี่ยผมดิสแล้ว3 2 1 0ไปแล้วจ้า ดิสแล้วพี่เหี้ย
เข้า
ตายหนึ่ง อุไปแล้วจ้า ตายหนึ่งพี่
ไม่ออกเลยอะ
ตาย ตาย
ไม่ตายเหี้ยแล้วปั๊มยา
หน้ากูเต็มเลยพี่เต็นท์เนี่ย
แบงค์มาเร็วเหรอแบงค์ จังหวะ แบงค์น้อง
เอ็มโดนเยอะเลยว่ะพี่
แล้ว11ครับ
พี่เล่นซ้ายเอ็มได้ไหมเดี๋ยวเอ็มเล่นขวาเอง ตายหนึ่งพี่
ได้ยิงครับ
ตายหนึ่งพี่ โอ้ยเฮียแม็กหมด โอ้โห